เรื่องของดาราภาพยนตร์จีนซิงซิง จริงๆเป็นเรื่องราวที่ใหญ่โตมากทำความเสียหายประเทศชาติถึง ห้าพัน กว่าล้าน ที่น่าเสียดายคือ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยว แล้วก็นายกรัฐมนตรีไม่รู้ร้อนรู้หนาวกับเรื่องนี้เลยแม้แต่นิดเดียว นักท่องเที่ยวจีนณวันนี้ ประกาศยกเลิกการมาเที่ยวตรุษจีนหลายแสนคนละคุณอุ๊งอิ๊งครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวครับหลายแสนคนแล้วคุณไปดู เว่ยโป๋โซเชียลมีเดียของจีนทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันบอกว่าอย่ามาประเทศไทย ผมอยากจะฝากถึงท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและก็ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหกโซเชียลมีเดียจีนมันพูดยังไงมะ มันบอกว่าพอร้องเรียนขึ้นมาปังสถานทูตเข้ามาจัดการเป็นคนดังปัง สองวันเท่านั้นเอาตัวกลับมาได้แล้ว มันก็เลยตั้งข้อสงสัย ซึ่งผมก็เห็นด้วยกับมันนะ บอกว่าแสดงว่าตำรวจแม่งรู้เรื่อง ไม่งั้นจะหาตัวเจอได้ไงตั้งสองวันเพราะว่าทุกวันนี้มีคนร้องเรียนเลยลูกหลานตัวเองหายไปร้องเรียนไปหายไปเป็นปีแล้วเผอิญเรื่องนี้มันดังมากเกินไปมันเป็นอดีตดาราคนหนึ่งแล้วคนจีนให้ความสนใจตำรวจประสาทแดกแล้วสิเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้นะมึงมึงเรียกไอ้จีนถามว่ามึงเอาตัวกลับมากลับมาเดี๋ยวกูซวย นี่คือกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหก แล้วทำไมต้องที่เมียวดีสมัยก่อน call center นั้นมันมีที่หนึ่งอยู่ที่ทางทางเหนือติดมณฑลยุนนานอยู่พื้นที่ที่เรียกโกกั้งพื้นที่ตรงนั้นมันมีกองกำลังติดอาวุธซึ่งเป็นคนจีนแต่เป็นคนจีนทางเหนือของพม่าแล้วขึ้นตรงกับประเทศจีนประเทศจีนจะสนับสนุนอาวุธยุทโธปกรณ์แล้วก็ดูแลแล้วประสานงานระหว่างรัฐบาลพม่าฐานพม่ากับ โกกั้ง แต่พอโกกั้งเนี่ยมันให้ call center เกิดขึ้นโดยมีมาเฟียอยู่สี่คนพวกตระกูลหมิงเป็นมาเฟียพื้นที่เลยเกิดที่นั่นมีกองกำลังตัวเองจัดตั้ง call center แล้วก็หลอกที่สำคัญคือเขาหลอกคนจีนเข้ามาทำงานคอนเซปต์เดียวกันมาเลยได้เงินเดือนละแสนหยวนแสนหยวนแม่งห้าแสนบาทคนจีนที่โง่ก็ยังเยอะแต่บางทีคนบางทีมันลำบาก มันรู้ว่าหลอกแต่มันก็หวังฟลุกก็เลยทำให้ประชาชนชาวจีนเดือดร้อนกันมากจนรัฐบาลจีนลงมา take action จีนก็เลยส่งสายลับตัวเองซึ่งเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบเข้าไปแทรกซึมปรากฏว่าไอ้ สี่มาเฟียตระกูลหมิงเนี่ย มันฮึกเหิมมันไปฆ่าสายลับของจีนสี่คนจีนก็เลยบอกรัฐบาลพม่าบอกเฮ้ย มินอองไลน์ ถ้าคุณไม่เข้ามาจัดการเรื่องนี้นะ คุณกับผมมีเรื่องกัน มินอองไลน์ก็บอกว่าได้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 ก็จัดทีมงานเข้ามาร่วมกับตำรวจจีน บุกเข้าไปในโกกั้ง จับไอ้มาเฟียสี่คนตระกูลหมิง ขึ้นเครื่องบินมาที่คุนหมิง ลงมากุญแจมือเดินเข้ามา ปรากฏว่าไอ้ต้นตระกูลคือผู้เฒ่าปู่มั้งแม่งฆ่าตัวตายในคุกอีกสามคนถูกประหารชีวิตหมดเลย แล้วก็ไปจับไอ้พวกที่ร่วมกันที่จะหลอกลวงประชาชนชาวจีน ส่งกลับประเทศจีนท่านผู้ชมรู้มาส่งเท่าไหร่เจ็ดหมื่นแปดพันคนและติดคุกเป็นระนาวเลย ทีนี้ทางเหนือของพม่าที่มันตั้งคอลเซ็นเตอร์ก็เริ่มทำงานไม่ได้ละพวกนี้ก็เลยเริ่มไปสร้างอีกฐานหนึ่ง ทำไมต้องเป็นที่เมียวดี ที่ตรงข้ามกับอำเภอแม่สอดเพราะพื้นที่เมียวดีเป็นพื้นที่ของกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู กองทัพกะเหรี่ยงกับกองทัพพม่าไม่ถูกกัน พม่าไม่มีอิทธิพลเข้ามาที่นี่ ก็รับเงินส่งสวยจากไอ้พวก call center ทุกเดือน จู่ๆก็มีเงินไหลเข้ามาชอบสิสนุกสนาน ตำรวจไทยก็ได้รับเงินส่งสวยทุกเดือนอย่าให้ผมเอ่ยชื่อเลย ผมรู้แม่งหมดใครบ้าง เพราะแล้วเนี่ยมันก็เลยเป็นแหล่งสวรรค์ คำถามคือแล้วมึงใช้อินเทอร์เน็ตจากไหน มึงใช้ไฟฟ้าจากไหน จากไทย เวลาเขาเข้าไปค้นที่ที่หนึ่งที่เขาไปค้นแล้วแล้วมันหนีไปเนี่ยนะ ท่านผู้ชมรู้มาว่าสินค้าอุปโภคบริโภคที่อยู่ในห้องที่มันเก็บไว้นะมาจากไทยทั้งสิ้น ถามว่าไทยแก้ได้ไหมแก้ได้ ถามท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหก ซึ่งได้ตำแหน่งเพราะว่ายิ่งลักษณ์ชินวัตรขอมา ทำไมผมจะไม่รู้ แม่สอดเนี่ยพื้นที่แม่งเป็นทองคำหมด มันข้ามแม่น้ำไป มันมีท่าด่านข้าม สะพานข้ามรู้สึกจะสิบสามสะพานหรือกี่สะพานจำไม่ได้ เป็นทางการ ผมถามว่าตำรวจสายสืบของกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตาก หรือสายสืบของโรงพักแม่สอด จังหวัดตาก มันไม่รู้เลยเหรือว่า ท่าข้ามที่ผิดกฎหมายนี่มีอยู่ตรงไหนบ้าง รู้ ท่านผู้ชมมันรู้แน่ๆแต่มารับเงินงานต่อหัว แล้วเวลามันมาเนี่ยมันจะต้องลงลงจากดอนเมืองหรือหรือสุวรรณภูมิ ก็ต้องมีคนจีนพาไปที่แม่สอด เพราะหลอกแล้วไง ว่าถ้าไปทำงานที่แม่สอดได้เนี่ยที่ call center มีงานมีดีได้เงินเดือนประมาณแสนหลวนโน่นนี่นั่น พอมาถึงแม่สอดต้องมีคนรับข้ามไปใช่ไหม ใครล่ะจีนเทา เขาจะเอาพม่ามารับข้ามไปยังไง มันต้องจีนเทาที่พูดจีนได้ คำถามก็มีอยู่ว่าถามตำรวจแม่สอด หรือตมแม่สอดทั้งตำรวจพื้นที่ตมถามว่าขอประทานโทษ ผู้ภาษานักเลง มึงไม่รู้เชียวหรือว่าไอ้พวกจีนเทาที่อยู่ริมชายแดนเนี่ยแม่สอดเนี่ยมีใครบ้าง ตำรวจแม่งรู้ทุกเรื่อง แต่มึงแกล้งหลับตาข้างใช่ไหมพวกมึงรับเงินเขาอยู่ นี่ไง เพอแม่งเป็นไอ้ซิงซิง เรื่องมันดังขึ้นมาก็เลยต้องเฮ้ยมึงรีบเอาตัวออกมา เพราะฉะนั้นแล้ว โซเชียลมีเดียของจีนมันบอกว่า แค่สองวันได้ตัวแล้วแสดงว่าตำรวจรู้เห็นเป็นใจด้วยเรื่องจริง เรื่องจริงครับ ตำรวจแม่สอดกองบัญชาการภาคหกพวกคุณอับอายขายหน้าหรือเปล่าพวกคุณเนี่ยแหละแม่งคือตัวการทำให้ประเทศไทยแม่งสูญเสียเงินรายได้จากชาวจีนที่มาเที่ยวประเทศไทย ห้าพัน กว่าล้านบาท ใครจะรับผิดชอบแล้วอุ๊งอิ๊งอ่ะคุณจะรับผิดชอบไหมเงียบสนิทไม่พูดเที่ยเลยเลย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวว่ายังไงเงียบสนิท พรรคฝ่ายค้านไอ้พรรคประชาชน ว่ายังไงแม่งเงียบสนิททุกอย่างแม่งเงียบสนิทปล่อยให้ประเทศไทยแม่งชิบหายไปป่วงไป